BorntoDev
กราบสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมเปรม BorntoDev เหมือนเดิมนะ เพิ่มเติมคือวันนี้มีของใหม่มาบอกครับทุกคนกับ LINE DEVIO Beacon ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นของที่เขาบอกว่าใครที่เป็น LINE Developer ทุกคนอ่ะต้องมีเลยนะของมันต้องมีขนาดนั้นเลยนะทุกคนนะ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าโอ้โหของดีขนาดนี้มาอยู่ในมือเนี่ยวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกเหมือนกันครับ วันนี้ครับขอเชิญคุณตีจาก LINE Developer Thailand มาให้ความรู้กับเราเลยครับเย
เย้
้
สวัสดีครับคุณเปรมแล้วก็สวัสดีครับแฟนๆ
สวัสดีครับคุณตีครับ
BorntoDev ทุกคนเลย
โอ้โห Energy จัดเต็มมากเลยนะครับทุกคน
<laughs>
คุณตีครับของที่อยู่ในมือผมเนี่ย DEVIO LINE Beacon เนี่ยเอาไว้ทำกับไข่กินตอนเช้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันเป็นอาหารที่ทาง LINE Dev เนี่ยฮะทำมาให้นักพัฒนาไว้ทาน <laughs> ไม่ใช่นะครับ อุปกรณ์ที่อยู่บนมือของคุณเปรมตอนนี้เรียกว่า DEVIO Beacon เป็นอุปกรณ์ Beacon ที่ใช้เทคโนโลยีของ LINE Beacon ถูกพัฒนาด้วยบริษัท LINE ประเทศไทยร่วมมือกับบริษัท AIS นะครับ โดยตัวมันสามารถที่จะปล่อยสัญญาณ Bluetooth Low Energy มา interact กับแอปพลิเคชัน LINE ที่อยู่รอบๆตัวมันได้ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าของเล็กๆในมือขนาดนี้ทำไมมันมีฟังก์ชันอะไรเยอะขนาดนี้ มันต้องไม่ธรรมดาแล้วใช่ไหมคุณตีครับ
แน่นอนครับคุณเปรม
ได้ยินแบบนี้แล้วคุณตีอยากลองใช้แล้วครับเนี่ยตอนนี้แบบตัวผมสั่นมือผมสั่นบีคอนก็สั่นแล้วครับเนี่ยอยากลองใช้แล้วครับใช้ยังไงครับคุณตีครับ
ครับ อันดับแรกก็ต้องมี LINE Official Account หรือ LINE Chatbot ก่อน 1 ตัวนะครับจากนั้นให้ไปที่
อ่า
OA Manager ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ทิ้งไว้เลยนี่ตรงนี้
กดเข้าไปแล้วก็ให้กดปุ่มที่ชื่อว่าลิงก์ตัว Beacon ตัวนี้นะฮะ
ครับ
เข้าไปก็เลือก Official Account หรือ LINE Chatbot ที่เมื่อกี้เราสร้างไว้นะฮะตั้งแต่แรกนะฮะ
ครับ
จากนั้นก็เอาโค้ดนะฮะสองอย่างที่ได้จากตัว DEVIO Beacon นั่นก็คือ Hardware ID Passcode ที่มากับกล่องตอนซื้อนะเอาไปกรอกแล้วผูกเป็นอันว่าเสร็จ
เรียบร้อยแค่นี้จบ
แค่นั้นเลย
โอเคครับคุณตีสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
เอา อันนี้เราต้องมาคุยกันจริงจังขนาดนี้เลยใช่ไหมคุณตีครับ
เบาลงสักนิดนึงก็ได้
โอเคงั้นเอาแบบเบาๆมาลองดูกันดีกว่านะว่าเราจะ dev กับไอ้ DEVIO Beacon ตัวเนี้ยยังไงเนาะคุณตีเนาะ
จัดไปเลย
จัดไปเลยครับทุกคนโอเคครับคุณตีแล้วใน detail พวกนี้เนี่ยมันต้องทำอะไรกันบ้างครับ
ได้ครับสิ่งแรกเลยเราต้องทำสิ่งที่เรียกว่า webhook ขึ้นมาก่อนนะฮะโดยจะใช้ภาษา
อ่า
programming ฝั่ง server side เนี่ยอันไหนก็ได้จะไป host server เองจะใช้
อืม
serverless ก็ได้นะครับแต่วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า
อืม
Cloud Function for Firebase นะฮะมาพัฒนาง่ายๆกันเลยดีกว่า
อ่า แล้วทำไมมันต้องใช้ Firebase ล่ะครับ
เพราะว่าเราไม่ต้องมาตั้ง setup พวก Infrastructure เองครับเราสามารถที่จะ install แล้วก็เขียนโปรแกรมรันได้เลย
โอ้โหง่ายขนาดนั้นเลย
ง่ายเลย
มาขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าครับ
ครับขั้นตอนแรกให้ทุกคนไปที่ Firebase Console นะครับแล้วก็ไปสร้างตัวโปรเจกต์ของ Firebase ขึ้นมานะฮะถัดไปนะครับให้เรามาติดตั้งนะครับสิ่งที่เรียกว่า
อืม
Node.js นะฮะ
อ่า
ถัดไปเราจะติดตั้งสิ่งที่ 3 ครับเรียกว่า Firebase CLI
อ่า
อันนี้เราเรียกคำสั่งผ่าน Command Line ได้เลย
ครับผม
นะฮะในการติดตั้งมันขึ้นมานะฮะคำสั่งง่ายๆจำไปเลยฮะ npm install -g นะครับแล้วก็ firebase -tools นะฮะ Enter เบาๆ แค่นั้นเองฮะ install แล้ว
สุดยอดเลยนะครับคุณตีครับ
ครับผม
หมายถึง energy ไปสุดยอดเลย
<laughs>
<laughs> เมื่อเราติดตั้ง Firebase เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเช็คเวอร์ชันกันหน่อยเนาะคุณตีเนาะ
ครับผม
ซึ่งพอเช็คเวอร์ชันเสร็จปุ๊บโอเคทำอะไรต่อครับ
ไป Initial Project ก็ไปสร้างโฟลเดอร์เปล่าๆสักอันนึง แล้วก็ใส่คำสั่งไปที่ Command Line ว่า Firebase init นะครับ จากนั้นทำตามขั้นตอนนะฮะ ก็จะได้พร้อมใช้งานแล้ว
โอ้แค่นี้เอง
แค่นี้เองเลย
ผมเข้าใจแล้วคุณตีครับคือทั้งหมดที่เราทำเมื่อกี้คือการเซตโครงสร้างฐานข้อมูลอะไรที่เป็นพื้นฐานเนาะว่าแต่ในตัวแอปจริงๆอ่ะมันเริ่มเขียนหรือยังหรือว่ามันเขียนยังไงฮะ
ต้องเปิดไฟล์ที่ชื่อว่า index.js ขึ้นมาก่อน นี่ตัวนี้เป็น controller เลยเป็นตัวที่เราจะมาสร้างฟังก์ชันไว้รับ
ครับ
webhook จากทางไลน์
ซึ่งทางคุณตีเนี่ยก็ได้เขียนบอกไว้แล้วด้วย
ถูกต้อง
ต่อมาคุณตีเรามาลองดูในตัวโค้ดกันดีกว่าเนาะว่าเผื่อใครก็จะเอาไปแก้เอาไปใช้งานของตัวเองยังไงนะฮะ
จากโค้ดที่เราเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูตอนนี้นะครับ แบ่งออกเป็นจริงๆมี 3 ส่วน ส่วนแรกสุดเนี่ยประกาศตัววงตัวแปรอยู่ช่วงบนๆเลยนะฮะ ท่อนกลางมันจะมีฟังก์ชันชื่อ LINE Bot นะฮะในโค้ดตัวอย่างตรงนี้ผมจะดัก Event Type นะฮะที่ส่งมาจาก LINE ชื่อว่า Beacon สังเกตดูดีมันมีคำว่า Beacon อยู่นะฮะแล้วก็ส่วนสุดท้ายผมทำฟังก์ชันไว้ตอบกลับ ส่งข้อความกลับหาผู้ใช้นะฮะใครเข้ามาใกล้ผมส่งข้อความกลับแค่นั้นเลยง่าย
โอ้โหเรียกได้ว่าจริงๆแค่ก๊อปไอ้ตรงเนี้ยไปวางเนี่ย
ๆครับ
ใช้งานได้แล้ว
20 บรรทัดเองสบาย
โอ้โหคุณตีครับงั้นตัว LINE DEVIO Beacon ตัวนี้เนี่ยมันเอาไปใช้ได้หลายสถานการณ์เลยใช่ไหมฮะ
ๆแน่นอนครับคุณเบม
โอ้โหไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับห้างร้านเนาะหรือว่าตอนนี้เนี่ยที่เราทำแบบร้านอาหารร้านขนมร้านแบรนด์เนม shop ต่างๆโรงแรมงานอีเวนต์ก็ทำได้ใช่ไหมฮะ
เป็นไปได้หมด
แล้วก็ถ้าเกิดผมมีไอเดียอยู่ตอนนี้ครับคุณตีครับคือถ้าเกิดเราจะเอาไปใช้งานกับรถขายไอติมอ่ะลุงปั่นจักรยานมาขายไอติมหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย นะฮะคุณตีมันใช้ได้ไหมฮะ
ได้ดิมันต้องได้อยู่แล้วงั้นผมมีไอเดียครับคุณเปรม
ยังไงครับ
กับ DEVIO Beacon ตัวนี้เลยนะฮะในตัว DEVIO Beacon เนี่ยมันมีสัญญาณ LINE Beacon แยกย่อยอีกหลายแบบซึ่งผมคิดว่าสัญญาณที่เอามาใช้กับเคสรถไอติมนี้ได้เนี่ยมีอยู่2สัญญาณ
นั่นก็คือ
คือ Banner กับ Enter นะฮะผมอธิบายคุณเปรมนิดนึงได้ไหมว่า
อ้าว
Banner Enter คืออะไร
นั่นสิครับ
นะฮะ Banner เนี่ยเวลาคนที่ถือแอปพลิเคชัน Line นะฮะอยู่ในระยะทำการของ Beacon สัญญาณ Beacon นะฮะมันจะมี banner โผล่มาในหน้าแชทของ Line เลยให้เขาได้รู้เลยเพื่ออะไรเพื่อคนที่ยังไม่ได้เป็น friend เนี่ยก็สามารถที่จะ add account เขาได้เป็นลูกค้าได้ง่ายๆเลยนะฮะอันที่ 2 ที่ชื่อว่า Enter ก็คือใครที่อยู่ในระยะสัญญาณเนี่ยเราสามารถจะส่งข้อความส่งโปรโมชั่นหรือส่งมาบอกว่ารถไอติมมาแล้วจ้านะฮะบอกมาหาลูกค้าได้ทันทีนะฮะโอ้โหดีมากๆนะครับ
ว่าแต่ไอสัญญาณพวกนี้นะครับคุณตีครับมันระยะประมาณไหนครับผมจะได้กะถูกว่าเอ้ยมันอยู่ไกลจากลุงเขาหรือเปล่าหรือว่าแบบถึงในตัวบ้านหรือเปล่าเงี้ยครับ
ครับผมตัว DEVIO Beacon เนี่ย1ตัวนะครับมันจะกระจายสัญญาณรอบทิศทางนะฮะ25 เมตรเลยโอ้โห
25 เมตรเลยเหรอครับทุกคนชักน่าสนใจแล้วเนี่ยคุณตีครับอย่างนี้เราลองเอาเจ้าตัว DEVIO Beacon ตัวเนี้ยไป dev ให้กับลุงขายไอติมก็ใช้เลยดีไหมฮะ
ได้ดิรออะไรเล่าลุย
จัดไป คุณตีครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะช่วยลุงคนนี้เขาแบบใช้ LINE DEVIO Beacon ได้เนี่ย เราต้องแก้โค้ดตรงไหนบ้างนะฮะ
แก้เพิ่มนิดเดียวครับ จากโค้ดท่อนกลางบล็อกที่เราเขียนเช็ค if ไว้ว่า Event Type หลักเนี่ยมันเป็น Beacon หรือเปล่า
อ่า
ข้างในเราก็ไปซอย Event Type ย่อยสักหน่อยนะครับ โดย payload มันก็คือเอา
อ่า
Beacon ไป dot type นะฮะย่อยออกมันจะมี
อ่า
enter กับ banner ที่เราจะช่วยคุณลุงมา interact กับผู้ใช้นะฮะ
ก็เรียกได้ว่าแค่แก้ if ตรงเนี้ยเลือก type ที่เราต้องการเนี่ยลงไปใน type ย่อยก็ใช้งานได้แล้ว custom ได้เลย
ถูกต้องถูกต้องนะฮะ
โอเค จากที่ผมเข้าใจเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามีรถไอติมเข้ามาในระยะเนี่ยมันก็จะเข้า if ตัวนี้เราก็เข้า event ตรงนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปเพิ่มข้อมูลใน Database แบบสมมุติว่ามี skill เยอะท่าเยอะอะไรเงี้ยก็เนี่ยใส่ไปตรงนี้ก็ใช้ได้เลย
ถูกต้องครับคุณเปรม
ระหว่างเขียนโค้ดนะครับคุณตีครับ ได้ข่าวว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย DEVIO Beacon เนี่ยมันตัวเล็กสเปคเทพนี่มันจริงขนาดไหนครับคุณตี
สเปคเทพมากบอกเลย เพราะว่าเขาใช้ชิปประมวลผลเนี่ยชื่อ
อืม
Nordic รุ่น NRF 52840 รุ่นที่เขาบอกว่า Manufacturer ที่อยากจะใช้ชิปตัวเนี้ยต้องไปขอไปอ้อนวอนกับทาง
อืม อืม
Nordic เลยว่าขอใช้หน่อยนะ
แล้วเขาก็ให้มาฟรีๆเลยใช่ไหมครับ
ไม่ครับจ่ายตังค์
อ้าวงั้นแปลว่าชิปตัวนี้มันต้องสำคัญมากเลยใช่ไหมครับ
สำคัญมากเลยถ้าใครได้ไปนะฮะ DEVIO ตัวนี้นะห้ามทำหายเพราะถ้าหายแล้ว
มันก็จะกลายเป็น
ชิป
แล้วว่าแต่ถ้าเทพขนาดนี้มันเหมาะกับใครบ้างครับเพราะว่าเอ้ยคือคนบ้านๆเขาอาจจะแบบไม่เคยเห็นของหน้าตาอย่างนี้เขาคิดว่าอาจจะเป็นเมาส์หรือเป็นอะไร
ผมว่าได้หมดเลยทุกวงการนะฮะเพราะว่าคนไทยเนี่ยเราใช้ไลน์กันทุกวงการทุกช่วงอายุเลยนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
SME Brand Agency Event Organizer นะฮะเอาไปใช้ได้เลย interact กันสนุกสนานแน่นอน
ทุกคนพอเราใส่บรรทัดนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บเรียบร้อยครับงานเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับคุณตีเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองเอาไปให้คุณลุงเขาใช้กันเลยดีกว่าไหมฮะ
ไปดูกันเลย
ไป โอ้ดูเหมือนคุณลุงคนนี้เขาจะ happy มากๆเลยนะคุณตีครับ
happy สุดๆไปเลยแต่ว่าผมว่าคุณลุงคนนี้เนี่ยหน้าตาคุ้นๆเหมือนคนแถวนี้เลยนะผมว่า
เหมือนคนแถวเนี้ยสักคนหนึ่งเนาะไม่ใช่ชาวสองคนแน่ๆแหละ
เออพี่เปรมคะเดี๋ยวบ่าย 3เรามีประชุมกันนะคะ
อ๋อประชุมใหญ่นี่เนาะแล้วเอ้ยครบอย่างคนที่จะเข้ามา
เออเดี๋ยวเช็คให้นะคะแป๊บหนึ่งตอนนี้น่าจะครบแล้วนะคะพี่เปรม
อืม วันนี้มีใครเข้าบ้างอ่ะ
อืม ไม่แน่ใจค่ะแต่เดี๋ยวถามให้อีกทีนะคะ
จะประชุมทั้งทีก็ยากเหลือเกินเนาะคุณตีครับดูดิว่าไม่รู้ว่าแบบใครมามั่งไม่มามั่ง เช็คชื่ออีกอะไรอีกประชุมใหญ่อย่างนี้ก็เรื่องใหญ่นะ
ครับเข้าใจคุณเปรมเลยครับ ไม่ต้องกังวลไป เพราะ DEVIO Beacon อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ ใน DEVIO Beacon เนี่ยเรายังมี Event Type ที่เราสามารถ interact กับห้องประชุมได้นะ
โอ้โหอันนี้คุณตีคิดมาก่อนป่ะครับ
คิดมาก่อนเลยอยู่
อ๋อ
ในสายเลือดเลย ไหลมาได้ทุกเวลา
อ๋อ โอ้โห
นะฮะ พูดเลยผมมีไอเดียอยู่ 2 อีเวนท์ที่เอามาใช้ได้อันดับแรกคือ
ครับ
Enter คุณเคย Enter แล้ว
อืม
เราเช็คได้เลยว่าใครเข้าห้องประชุมกี่โมง ใครบ้าง
อ่า
รู้หมดเลย
รู้หมดเลย
รู้หมดเลยถือไลน์ปุ๊บเข้ามาใกล้ๆกับ DEVIO Beacon รู้หมดเลยใครเข้ามาแล้วบ้าง
อ่า
2 Event Type อันหนึ่งชื่อว่า Stay นะฮะตัวนี้เนี่ยมันจะคอยส่งสัญญาณนะครับมาหาตัว
ครับ
webhook ของเรานะฮะทุกๆ
อ่า
10 วินาทีเลย
อืม
ทำให้เรารู้ว่าใครเขายังใช้ห้องประชุมยังอยู่ห้องประชุมอยู่บ้าง หรือ
อ่า
ใครออกไปแล้ว เราก็ดูได้
เอาแอบออกไปนอกเวลาประชุมนี้ก็รู้เลย
รู้เลย
อือหือเรียกได้ว่ามันน่าสนใจน่าลองทำกับวิธีนี้มากๆเลยฮะ
ต้องใช้แล้ว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองเขียนโค้ดใน DEVIO Beacon ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ
ลุยกันเลย
โอเคครับคุณตีคือโค้ดเดิมก่อนหน้านี้ที่เป็นรถไอติมของเราเนี่ยเราแค่เปลี่ยนสถานะย่อยของเขาใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับคุณเปรม
แล้วเราก็แบบ if อะไรตามที่เราต้องการเลยประชุมให้คนชื่อคนขึ้นมาอะไรอยากให้การ์ดอะไรขึ้นเต็มที่เลยเอ๊ะคุณตีครับคือตั้งแต่เราเขียนโค้ดกันมาเนี่ยคือเราเปิดเครื่องกันไว้สักพักหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็ผมดูเหมือนกับไม่มีที่ชาร์จด้วยว่าแต่แบตมันจะหมดเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ได้ โอ้ไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องนี้นะฮะเราคิดมาให้แล้วนะฮะตัว
อ่า อืม
DEVIO Beacon เนี่ยมันจะใช้ถ่านกระดุมเล็กๆแบบนี้นะฮะ3 เม็ดนะฮะ
อ่า
อยู่ได้ถึง 1 ปีครึ่งหรือ 18 เดือนเลย
แค่ถ่านกระดุม3 เม็ดเนี่ยนะ
ถูกต้อง
อยู่ได้เป็นปีครึ่ง
สบาย
โอ้ยเรียกได้ว่ามันตอบโจทย์มากๆเลยนะคือร้านก็ไม่ต้องแบบมานั่งเสียบชาร์จมานั่งอะไรก็คือปล่อยทิ้งไว้ได้แหละเขียนทีเดียว
ครับผม ถูกต้องครับผมอายุยืนยาวยิ่งกว่าชีวิตยุงแน่นอน
โอ้โห ว่าแต่ยุงมันมีชีวิตนานเท่าไหร่ครับ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคครับคุณตีคือถ้าเกิดว่าสำหรับในเคสห้องประชุมในที่นี้เนี่ยเราก็ต้องเช็คเรื่อยๆด้วยเนาะว่าตอนเนี้ย beacon มันจับใครได้อยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เราก็ต้องเปรียบเทียบว่าจากเวลาเมื่อกี้กับเวลาตอนนี้คนยังอยู่ครบเหมือนเดิมไหม
ถูกต้อง
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะพอเป็นไอเดียคร่าวๆแล้วสำหรับใครที่อยากจะทำเนาะ
ถูกต้อง
ก็ต้องมี database อย่างน้อยสักตัวหนึ่งเอาไว้เช็ค
ใช่
โอเค
เช็คเรื่อยๆใครหายไปแล้วอย่างเงี้ย
คุณตีครับจริงๆเนี่ยตั้งแต่ผม dev กันมาเนี่ยหรือรวมถึงให้น้องๆ dev กันน้อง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 ไหน <laughs> นั่นแหละมีน้องๆหลายๆคนเลยจากทางบ้านนะเนาะลอง dev กันแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะง่ายนะ document ของทางไลน์เนี่ยก็อ่านง่ายด้วยมี tutorial ให้ด้วยใช่ไหมฮะ
เอาจริงๆนะคุณเปรมตั้งแต่เราซื้อ
ครับ
DEVIO Beacon มาเอาไปผูกกับตัว LINE Chatbot ของเราเขียน webhook มารองรับนะฮะ deploy เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าภายใน1วันจบ
จบหมายถึงจบงานขึ้น production ได้เลยใช่ไหมฮะ
แน่นอนจบได้โดยนักพัฒนาเพียงคนเดียวก็ทำได้
โอ้โห คือถ้าชงเมื่อกี้บอกจบคลิปนี้ฮาเลยนะทุกคน โอเคคือถ้าเกิดในมุมมองของคนที่เป็นเจ้าของ DEVIO Beacon ตัวเนี้ยเป็นห้างร้านเป็นอะไรต่างๆผมว่ามันสร้าง
ครับ
experience ใหม่ๆให้กับร้านได้เยอะเลยนะ
ถูกต้อง
อย่างเช่นแบบเข้าไปนั่งกินกาแฟใช่ไหมกินนานๆสักพักหนึ่งดูว่าเฮ้ยคนนี้อยู่นานแล้ว เสนอโปรโมชั่นใหม่ไปให้เขาก็ได้แบบอยากจะได้เพิ่มอันนั้นอันนี้ไหมอะไรอย่างนี้หรือว่าทำเป็น member อะไรต่างๆให้เขาก็ได้อีกด้วย
แน่นอนเลยครับ ในมุมของลูกค้าเองก็สะดวกสบาย เพราะว่าทุกคนก็ใช้ไลน์กันอยู่แล้วนะฮะเพียงแค่เปิดบลูทูธนะฮะเปิด
ครับ อืม
location แค่นั้นเอง
อืม
ทุกอย่างมันทำงานอัตโนมัติได้เลยคือใช้ชีวิตแบบ
อ่า
seamless แล้วแบบมีอะไรที่แบบเป็นอัตโนมัติมาหาเราเลย
ทำพวก Membership อะไรอย่างนี้ก็
ได้หมดเลย
ผูกกันได้
ดูได้เลยว่าใคร engage กับเรามากน้อยแค่ไหน
ประมาณนี้นะคุณตี ท่านประธานครับได้แล้วครับ
หืม หืม
โอเคถ้างั้นพร้อมแล้วเรามาเริ่มประชุมกันเลย
ท่านประธานคะดิฉันมีเรื่องจะร้องเรียนค่ะ เนื่องจากฝ่ายไอทีนะคะตั้งแต่ดิฉันเข้ามาประชุมเนี่ยไม่เคยเห็นเขาเข้าประชุมเลยค่ะแล้วก็ชอบฝากเช็คชื่อกันด้วยท่านประธานมีวิธีจัดการไงบ้างคะ
ไม่ต้องห่วงครับเพราะเรามีนี่ LINE DEVIO Beacon ของใหม่ที่ทำให้รู้ว่าใครเข้าประชุมหรือไม่เข้าประชุมบ้างโดดประชุมตอนไหนรู้หมดอ่ะ นอกจาก2สถานการณ์นี้ครับผมคุณตีครับมันเอาไปใช้กับอะไรได้อีกไหมฮะ
ครับผมขอยกตัวอย่าง use case ที่มันแบบอยู่ใน production เลยแล้วกันนะฮะอันแรกเป็นงานแต่งงานซึ่งเขาจัดมาไม่นานนี้เลยนะเขาใช้
ครับ
3 สัญญาณครบเลยนะ เริ่มที่แบนเนอร์ก่อน ใครที่เดินเข้างานแต่งงานจะเห็นแบนเนอร์
ครับ
ใครไม่เป็น friend จะได้เป็น friend ตอนนี้แหละนะฮะอันแรกเลยนะฮะ2
อ่า
enter เขารู้เลยว่าใครมางานบ้างนะฮะอันที่
อ่า
3 ภายในงานเนี่ยเขาจะมีรับสัญญาณ stay ที่บอกว่า 10 วิ 10 วิบอกนะฮะแล้วเขาก็จะเอาหัวเป็นอวตารภาพอวตารของไลน์
อ่า อ่า
โชว์อยู่บนสกรีนใหญ่ๆ
โชว์ในงานเลย
รู้เลยว่าพวกเราเนี่ยเพื่อนๆเรามาหรือยังหรือใครออกไปแล้วมันก็จะถอดออกได้ไง
อ่า โอ
โอ้นี่คือ use case งานแต่งงานอีกอันนึงแล้วกันนะฮะที่เขาใช้จริงเลยเป็นงานวิ่งนะฮะแล้วเขาก็เอาตัว
้ ครับ อ่า
DEVIO Beacon ไปติดตามจุดพอวิ่งผ่านไปก็เหมือนเก็บ item เก็บแบตอะนะพอถึงเส้นชัยก็อุ้ยแต่ละคนได้
อ่า
item เท่าไหร่สุดยอดใช่ครับ
จริงๆถ้าเกิดตามงานแต่งเนี่ยแล้วขึ้นมาบอกว่าใครใส่ซอง <laughs> อันนี้จะไม่ปลอดภัยนะฮะ เดี๋ยวนิดนึงนะฮะคือไอ้เจ้าตัว DEVIO เนี่ยตั้งแต่เราทำมาเนี่ยมันมีเขียนโค้ดมี Node.js มีอะไรพวกนั้นเต็มไปหมดเลยแล้วคนที่เป็นเจ้าของ SME ทั่วๆไปอะครับเจ้าของบริษัทไม่เขียนโค้ดไม่เป็นอะ
โอ้โหจุดนี้นะฮะเรียกได้ว่าไม่ต้องกังวลเราคิดเผื่อไว้แล้วนะฮะสำหรับคนที่เขียนโค้ดไม่เป็นไม่มีทีมนักพัฒนาเราสามารถจะใช้สิ่งที่เรียกว่า
ทำไง
DEVIO Connect นะฮะโอ้โหตัวนี้เป็น
โอ้โห
CMS นะฮะไว้แบบ manage พวกแคมเปญต่างๆเอา
ครับ
DEVIO Beacon ไปผูกนะฮะจัดการ select ติ๊กติ๊กติ๊กจากระบบหลังบ้านได้แล้วก็ทำงานได้เลยนะฮะส่งแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆ Welcome Message ได้หมดนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าคุณสามารถที่จะติดตั้งง่ายๆโดยเข้าไปที่ OA Manager แล้วก็เลือกเมนูที่เป็น OA Store นะครับ Plug and Play เล่นไปเลย
เหมือนกับปลั๊กอินตัวหนึ่งจิ้มทีเดียวก็จัดการได้เลย
ถูกต้องแค่นั้นเอง
เรียกได้ว่าสบายใจแล้วคนดูมาถึงตรงนี้ตอนแรกนึกว่าต้องเขียนโค้ดเยอะนี่สบายใจ
ออกไม่ต้องคิดเพื่อ
พอมาถึงตรงนี้แล้วครับคุณตีครับสุดท้ายเลยเนี่ยอยากได้เอาไป dev กันเองแล้วซื้อได้ที่ไหนครับ
บอก ได้เลยว่าหาซื้อได้ไม่ยากครับคุณเปรมเข้าไปที่ AS Online Store นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ช่วงนี้เขากำลังมีราคาแบบ Special Price ไปดูราคาได้ที่เว็บเลยแล้วกันนะครับ
เรียกได้ว่าของมันต้องมีของมันต้องมาโปรอย่างนี้ก็ต้องไปซื้อกันแล้วนะครับทุกคน
พลาดไม่ได้จริงๆ
ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ เข้าไปดูได้เลย ปิ๊งปิ๊งเรียกได้ว่า DEVIO Beacon ตัวเนี้ยเป็น digital solution ที่ตอบโจทย์กับคนที่แบบสาย IT คนที่ทำ dev แล้วก็รวมถึงเจ้าของกิจการห้างร้านให้แบบใช้ชีวิตได้ดีขึ้นสบายขึ้น แต่ว่าเอาเทคโนโลยีเนี่ยไปใช้งานที่ advance ได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ
แน่นอนที่สุดเลยครับคุณเปรม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคุณตีแล้วก็ LINE Developer Thailand ด้วยนะครับผมที่เอา DEVIO ตัวเนี้ย Beacon ตัวเนี้ยมาให้เราได้ลองใช้ลอง dev กันนะฮะ
ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณเปรมแล้วก็ช่อง BorntoDev ด้วยนะครับวันนี้เรามาสนุกกันมากๆแล้วก็ปล่อยพลังกันสุดๆจริงๆ
โอ้โห เรียกได้ว่าใส่กันไม่ยั้งเลยนะครับทุกคนครับ งั้นในวันนี้ทางผมเปรม BorntoDev แล้วก็คุณตีจาก LINE Developer Thailand เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะใครที่อยากจะศึกษาอะไรเพิ่มเติมเรามีลิงก์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้นะครับผมให้ถึงเป็นล้านเลยนะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าผมสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย